สวัสดีครับ นี่คือรายการ Like Love Robot ครับ เป็นรายการใหม่ที่เราจะมานำเสนอเรื่อง Robot เอ็น เอ็กซ์ ที ของ Lego หรือไม่ก็จะเป็น Robot อีกหลายแบบเลย ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมครับ เป็นโปรแกรมที่ไว้ดีไซน์ Robot สำหรับ เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วก็ต่อ Lego ได้ด้วย จำไว้นะครับ เว็บไซต์นี้ ท่านสามารถดาวน์โหลด Lego Digital Design ขนาดไฟล์ มีขนาด และนี่นะครับ ขนาดไฟล์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมก แต่ดาวน์โหลดแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมก ครับ ใช้ได้ทั้ง Windows และ Mac วิธีการลงก็ไม่ยากครับ ดาวน์โหลดเสร็จ กดโอ กดเปิด กด Open ไป มันจะทำการ Set Up ทุกคนคงทำเป็นง่ายๆครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ เอ่อ สเปคเครื่องนะครับ ดูได้ที่นี่นะครับ ข้างๆกรอบสีฟ้านี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องสมัครก่อนหรือเปล่า ถึงจะใช้ เอ่อ ดาวน์โหลด Lego Design ได้ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ เอา